สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay ครับ สวัสดียามเย็นอากาศดีๆครับ วันนี้อากาศดีจริงๆนะ แน่นอนครับวันนี้ Lisa มาอีกแล้วนะครับบน Instagram นะครับ ผมเข้ามาดูเนี่ยรูปลงไปประมาณสัก 10 นาทีนะครับ มาทันที่ใจประมาณ 500,000 กว่าๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าแอบดีใจนะครับ ตอนแรกกะว่าแบบว่าจะเปิดขึ้นมาปุ๊บแล้วทันใจหลักหมื่นใช่ไหมไม่ทันนะครับแหมก็ 500,000 กว่าไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังดีใจครับมาทันหลักแสนเนาะยังไม่ขึ้นหลักล้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลงรูปแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหกระแสถาโถมมากๆครับ คือหัวใจเนี่ยขึ้นเร็วมากๆ แล้วลงแค่แป๊บเดียวนี่ก็แบบโอ้โหกระเจิดกระเจิงเลยนะครับ คนก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะครับ ผมทั้งมาบอกลงบอกรักกันนะครับเนาะซึ่งรูปนี้ก็ต้องบอกว่ามาแบบว่าแจกความสดใสแบบเต็มตานะครับ แบบ full screen กันเลยนะครับ เห็นเต็มตาเต็มจอเนาะเห็นหน้าแบบ close up มุมแบบใกล้มากเลยนะครับทำให้ได้เห็นโครงหน้าของน้องเนอะแบบชัดเจนแบบสุดๆไปเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามากับดวงตาที่กลมโตมากมายนะครับตาลิสของเราดูซุกซนนะครับ แล้วก็หมวกอะไรสักอย่างครับ เหมือนจะแบบว่าใส่เพื่อกันหนาวหรือเปล่าครับ เหมือนแบบเอสกิโมหรือว่าลูกแกะอะไรแบบนี้นะครับแหมน่ารักจริงๆนะครับ ช่วงนี้ก็คงอากาศหนาวเนอะตาลิสที่นู่น เพราะว่าเมื่อวานน้องก็ไปปั้นตุ๊กตาหิมะอยู่ใช่ไหมครับ ตุ๊กตา snowman เนาะก็ปั้นแป๊บเดียวเนี่ยแฟนคลับก็โอ้โหถาโถมแห่ไปหาตุ๊กตาที่น้องปั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ Impact มากๆเนาะไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรก็แบบโอ้โหผู้คนก็ตามไปหมดนะครับ น่ารักจริงๆนะครับ วันนี้ก็มาแจกความสดใสครับ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นรูปที่มารอต้อนรับกับ 70 ล้าน follower หรือเปล่าครับ เพราะตอนนี้ที่ผมดูก็ 69.9 แล้วนะครับ อีกแค่นิดเดียวครับ ผมว่าวัน 2 วันนี้ไม่เกินหรอก เราก็จะได้มาฉลอง 70 ล้านกันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าคนตามเยอะขึ้นนะครับ ทุกวันทุกวันครับ มีคนที่โดนตกมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ก็พอโดนตกเจอความสดใสของน้องเข้าไปก็ต้องหลุดเข้ามาในโลก IG ของ Lisa นะครับ คอยมานั่งดูนั่งส่องแบบแอดนี่แหละ ก็ต้องบอกว่าวันนี้แฮปปี้ครับ เข้ามาดูแล้วเจอรูป Lisa นะครับ Lisa อัพรูปก็แหมเป็นกำลังใจช่วงเย็นได้อย่างดีงามเลยครับ ช่วงนี้ก็มาบ่อยนะครับน้อง เพราะว่าก็มีงานมีหลาย ๆ อย่างด้วยเนาะก็ควบคู่กันไปนะครับ การโพสต์ IG ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างในการกระตุ้นนะครับ เรียกได้ว่ายิ่งโพสต์ IG เยอะเท่าไหร่นะครับ แฟนคลับเข้ามาสนใจเยอะเท่าไหร่ก็ทำให้กระแสเนี่ยยังคงไปต่อแบบเรื่อย ๆ เลยนะครับ แบบสบาย ๆ เนาะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการมาทักทายแฟน ๆ ให้หายคิดถึงกันแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ดีต่อทั้งงานดีต่อทั้งแฟน ๆ ดีต่อทั้งจิตใจของทุกๆ คนนะครับ บอกเลย วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ มาชวนคุยกันยามเย็นๆ แบบนี้อย่าลืมทานข้าวอะไรกันด้วยนะครับ ก็เป็นวันหยุดที่ สบายๆวันหนึ่งเนาะแล้วก็มาพร้อมกับลิซ่าแบบนี้ก็ยิ่งสบายครับใหญ่นะครับดูแล้วสบายตาสบายใจนะครับ ก็ขอติดตามกันต่อไปครับกับโปรเจกต์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะมีอะไรก็รอ support ลิซ่ากันนะครับนะโอเควันนี้ผมไปก่อนครับเป็นคลิปสั้นๆครับเจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไปพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ